เบิ่งเด้อ ไฟช็อต คันอ้าวมันเอาขึ้นอยู่นี่มันก็มันก็เอาขึ้นบ่ได้นี่ มันก็บ่ติดไฟช็อตมืดตื้อๆอยู่ นี่ แม่บ่มีไฟใช้เด้นี่ <coughs> สามสี่มื้อห้ามื้อแล้ว อาศัยไฟเทียนเอา เบิ่งคันอ้าวใส่ คันอ้าวขึ้น มันก็ขาดเด้สะพานมันขาด นี่ เอาซื้อยาง นี่ไปใส่มาแย่งเบิ่งให้ ไฟสายแย่งให้เบิ่ง มีไฟใส่มันรถเศร้ากีตาอยู่ นี่ นี่ขึ้นนี่ คันเอามันก็เอาขึ้น ตัวนี้ก็เอาขึ้นตัวนี้ก็เอาขึ้น ดู หาไฟสิใส่ก็บ่มี เขาสิมาเดินให้เขาว่าเขาสิเอา ซื้อของมา เขาซื้อของมาเฮ็ดให้แล้ว เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าของมันแพง ซอยแม่แน่เด้อ เอาไว้ก็ช็อตอีก ช็อตสะพานมันขาดหมดเอาโลด สะพานมันขาดเบี้ยวบูดบูดบี้บี้หมดเอาโลด นี่ พานไฟขาดเบียดบูด บิดเบี้ยวหมดอันนี้ก็ ฝาขอบมันก็บิดก็เบี้ยว โอ้ย มันมีอยู่ไฟไฟมันแล่นอยู่แต่ว่าหั่น ไฟแล่นอยู่มันช็อตอยู่แต่ว่ามันหั้นบ่ติดไฟติดบ่มีไฟติดบ่ได้ใช้ไฟฟ้า อันนี้มันขาดเบี้ยวหมดนี่ เอาลงไว้ย่าน มันบ่มีไฟเดินไฟแล่น ไฟไฟแล่นอยู่มันหันบ่ติดบ่มีหลอด มีไฟฟ้า มืดตึ๊ดตืออยู่แบบมันมืดมาหลายมื้อแล้วนี่